อ่าเอาแล้วก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมกันทุกท่านกันด้วยนะครับอ่ะ อยู่กับเกม Clash of Clans กันอีกแล้ว ซึ่งก็ ไม่ได้เล่นกันมา นานพอสมควรอ่าไม่ได้ลงคลิปเกี่ยวกับเกมนี้มานานพอสมควรอ่า ก็วันนี้ก็ จะมาตี มาตีบ้านเล่นเฉยๆอ่า ตอนนี้ <laughs> อัพโกเลม เป็นเวลสองอยู่ อ่าใกล้จะเสร็จแล้ว อีกหนึ่งวันสามชั่วโมง ตอนนี้ก็พยายามอัพป้อมนะครับ อัพป้อม อัพป้อมให้ใกล้จะตันแล้ว ก็ อัพให้ตันเลย แล้วก็ตามด้วยกำแพง อ่า ว่าจะอัพเก็บน้ำม่วง อัพ มังกร เจ็ดล้าน เออ ซึ่งก็ไม่ใช่น้อยๆเจ็ดล้าน อันนี้บ้านล้างโดนตีไปแล้ว ผมจะตีบ้านประมาณสามแสน ถ้าอย่างนี้ผมไม่ตีนะ มันแบบตียากๆอะเออ โอ้ มีเสาอินฟโน อืม ผมไม่ไม่กล้าเสี่ยง เพราะผมยังไม่เคยไปลองบ้านอินฟโน ที่มีอินฟโนอ่ะ ถึงสายเดียวหรือหลายสาย เขาว่ามันอัปเดตให้อินฟโนแรงขึ้น ผมก็ ยิ่งไม่กล้าไปตีเลย อ่า ห่างกันไป โอ้โห บ้านล้างครับ บ้านล้าง บ้านล้างเรา ต้องเอาให้เต็มที่ ลงไปเลยครับ เอาดาวด้วย เออ ควีน ควีน ควีนชอบเสือก ควีนโดนเสาไฟฟ้าเล่น ขอให้ได้หนึ่งดาว หนึ่งดาวก็ยังดี ใช้ skill หายตัวอ่ะ ใส่น้ำยาบ้าลงไป โอ้โห น้ำมันดำคงไม่ได้ บ้านแตกแตก แตก โอ้โห บ้านไม่แตก โอ้โห ถือว่าก็คุ้มอยู่ คุ้มอยู่พอสมควร ไม่ใช่สมควรเยอะเลยแหละ อ่ะ ก็ สำหรับ วันนี้ก็มา ตีให้ดูเล่นๆกัน เออ เดี๋ยวผมขอ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับ อ่า